สวัสดีท่านผู้ชม อยู่ช่องกวาง มาพบกับกันเกมดัมมี่แลนด์อีกแล้ว อี พี เท่าไหร่กันแล้วนะ จำกันได้หรือเปล่า เล่นกัน อันนี้ภาคสองนะ ปั่นกันยาวๆเลย จะได้ทุนกันหรือเปล่ายังไม่รู้นะ มีลุ้น รู้สึกว่าทุนหายมากเลยช่วงเนี้ย มาปั่นกันต่อนะ อุ้ยยอด โอ้โห อุ้ยจะต้องได้ไหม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  ไม่ อืม อืม มาแล้ว แปดหมื่น หนึ่งแสน ได้ยินเสียงเมียไหม อิ๊จึ๊ก อืม ยอดสวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นมาแล้ว โอ้ย มาไหมมาไหมมาไหม โอ้โห ไม่ ไม่ได้ อืม ทำไมมันลุ้นเหนื่อยจัง สามแสน โอ้โห หนึ่งล้านแปดแสน สองล้านหกหมื่น หนึ่งแสน สองแสน อี อืม ลุ้นนานจัง อุ้ย ยอดมาอยู่นะ แต่สวยอยู่ ปลอบใจตัวเอง เอ้ย หนึ่งล้าน เอ้ย หนึ่งล้านเจ็ดแสน สองล้านเก้าแสน สามล้านห้าแสนสองหมื่น ต่อไหม ต่อเปล่า สองล้านสี่หมื่น เอ้ย สองล้านสี่แสนเนาะ ใช่ป่ะ สองหมื่นมาแล้ว อาจจะบอกผิดบอกถูกบ้างนะ ลุ้นลุ้นลุ้นเหนื่อย อาจจะช่วงนี้ห่างหายจากคำคลิปนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเหลือเกิน หรืออากาศร้อนก็ไม่รู้ อย่าลืมดูแลกับสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อยู่พื้นที่ก็ระวังกันด้วยนะ แผ่นดินมันไหวไปกันนะจ๊ะ เซฟตัวเองนะจ๊ะ ว้าว ยอดสวยอยู่นะ จึ้ง แปดหมื่น ชึบได้การ์ดมาแล้วหนึ่งใบ อย่าลืมโหลดเกมดัมมี่เล่นกันด้วยนะ ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะจ๊ะ เพื่อไม่ไม่พลาดการติดตามของช่องนะจ๊ะ ขอโทษนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้แจกโค้ดแล้วนะจ๊ะ แต่อย่าเพิ่งท้อนะ เพราะช่องก็ยังไม่ได้หนีกันไปไหนนะ ช่องจริงนะ มีช่องเดียวนะ ไม่มีช่องอื่นนะ บอกก่อน ดัมมี่แลนด์ไม่ได้เกมการพนันนะ โหลดเล่นกันได้ มีติดไว้มือถือแก้เบื่อแก้เหงานะคะ ยังไม่บอกกันเลย นอกจากคอมเมนต์ขอชิป ขอโค้ดกันแล้วอ่ะ ยังไม่คอมเมนต์กันบอกกันบ้างเลยว่าอยากได้เพลงอะไร อยากได้คลิปอะไรในเกม เกมบ้างอะไรบ้างเลย ทางนี้ก็เหงานะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังใจเลย มีใครสนใจ มีใครอยากให้ทำคลิปอะไรแบบใหม่ๆบ้างไหมอ่ะ หรือว่าอยากได้เพลงแนวไหนบอกกันได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้ มาแล้ว สามล้าน ห้าล้าน ห้าล้านเจ็ดแสน เท่าไหร่นะ เจ็ดแสนสองหมื่น อุ้ยยอดสวยอยู่ สวยอยู่แต่สนีน้อย ไม่ได้ อย่าลืมนะ คอมเมนต์บอกกันด้วย นอกจากขอโค้ดแล้วอ่ะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าอยากได้อะไรนอกจากขอจากโค้ดบ้างอ่ะ จะได้การ์ดอีกไหมเนาะ อุ้ย ไม่ได้ อืม การ์ดอันเดียวเองเหรอ หกหมื่น หกแสนแปดหมื่น มาแล้วแปดหมื่น ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ มารับการ์ดกันลุ้นว่าจะได้อะไร เชโอ้โห สวยอยู่นะ